เอาละครับกลับเข้ามาในช่วงนี้เราไปติดตามความคืบหน้าล่าสุดนะครับการเสียชีวิตของเจ๊ม่วยนะครับเศรษฐีนีที่จังหวัดจันทบุรีนะครับคุณผู้ชมครับสภาพศพของเธอนั้นเนี่ยนะครับเสียชีวิตนอนตายอยู่ที่บ่อน้ำ คนก็ไม่อยากจะเชื่อว่ามันจะเป็นเรื่องของอุบัติเหตุหรือว่าการพลัดตกลงไปเสียชีวิตเพราะมันมีเงื่อนงำเกี่ยวกับข้อมูลทั้งประเด็นของหนี้สินเรื่องของเงินทองหลัก30 ล้านบาทนะครับและเกี่ยวข้องกับข้อมูลทรัพย์สินทางด้านมรดกอีกด้วยเดี๋ยวเรามาติดตามกันนะครับว่าการทำงานของตำรวจณขณะนี้เนี่ยมันได้เบาะแสมีความคืบหน้าไปถึงขนาดไหนแล้วเห็นไหมคุณผู้ชมครับที่เกิดเหตุเนี่ยจะเป็นลักษณะของสวนผลไม้คนนี้รวยมาก เป็นระดับมหาเศรษฐีเลยนะครับของจังหวัดจันทบุรีตำรวจสภ.มะขามจังหวัดจันทบุรีนะครับได้รับแจ้งพบศพของผู้เสียชีวิตลอยขึ้นอืดอยู่ในสระน้ำบริเวณสวนผลไม้หลังปั๊มน้ำมันเก่าในเขตพื้นที่หมู่2ตำบลมะขามอำเภอมะขามจังหวัดจันทบุรีก็เลยเดินทางไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุคุณผู้ชมจินตนาการดูนะฮะเป็นบ้านที่มีรั้วรอบขอบชิดกำแพงค่อนข้างสูงเลยล่ะส่วนบริเวณหลังบ้านเป็นสวนผลไม้ประมาณ12ไร่ห่างจากตัวบ้านไป200เมตรก็จะไปเจอนี่แหละครับสระน้ำขนาดใหญ่ ใช้สำหรับภายในสวน เจ้าหน้าที่ไปพบร่างของนางสาวปณิธิโกสรานันท์อายุ77ปีหรือว่าเจ๊ม่วยลอยอยู่ในสระน้ำมีจอกแหนมปกคลุมตามร่างกายเต็มไปหมดนะครับแล้วก็ สีเนี่ยของร่างกายกับจอกแหนเนี่ยนะครับกลมกลืนไปกับสีของสระน้ำส่วนที่บริเวณขอบสระพบร่องรอยการลื่นไถลนี่ไง คือลื่นไถลไปเองหรือมีคนทำให้ลื่นไถลขณะเดียวกันทางญาติของผู้เสียชีวิตสงสัยสาเหตุการตายเนื่องจากมีประเด็นข้อสงสัยเนี่ยหลายอย่างหนึ่งเลยนะฮะอันนี้สำคัญมากเซิร์ฟเวอร์ของกล้องวงจรปิดมันถูกถอดเนี่ยหายไปจากบ้านพิรุธไหมคุณผู้ชมเซิร์ฟเวอร์ทั้งตัวนะครับ ญาติผู้เสียชีวิตเล่าเหตุการณ์ให้ฟังนะครับว่าผู้เสียชีวิตเศรษฐีนีคนนี้ไม่มีครอบครัวนะครับอยู่ในสวนเพียงลำพังก่อนหน้านี้3วันญาติของผู้เสียชีวิตที่อาศัยอยู่กรุงเทพได้ติดต่อมาหาแต่ไม่สามารถติดต่อผู้เสียชีวิตได้จากนั้นจึงโทรศัพท์มาหาญาติอีกฝ่ายที่อยู่ในจังหวัดจันทบุรี ช่วยมาดูหน่อยว่าทำไมติดต่อไม่ได้เลยสุดท้ายญาติก็เลยประสานให้ตำรวจเนี่ยลองมาตรวจสอบจนกระทั่งมาพบว่าเป็นศพอยู่ภายในบ่อน้ำดังกล่าว เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ได้มอบศพของผู้เสียชีวิตให้ทางกู้ภัยนำส่งสถาบันนิติเวชโรงพยาบาลพระปกเกล้านะครับเพื่อทำการผ่าพิสูจน์หาร่องรอยการเสียชีวิตที่แน่ชัดเนื่องจากทางญาติยังคงติดใจในการเสียชีวิตขณะที่ตำรวจได้ประสานงานชุดประดาน้ำกู้ภัยสว่างกตัญญูให้เข้ามาในพื้นที่เพื่อค้นหาเซิร์ฟเวอร์กล้องวงจรปิดที่สูญหายไปแต่การค้นหาก็ยังไม่พบ ทีนี้ไปสอบถามเพื่อนของผู้ตายนะครับนั่นก็คือนางสมศรีกลิ่นสุนทรอายุ 71 ปีแล้วนะครับ
เรามาคนเดียว
เล่าให้ฟังนะครับว่าตนเองเนี่ยเป็นเพื่อนสนิทกับผู้ตายและก็คบหากันมานานหลายปีแล้วที่ผ่านมาก็มักไปกินข้าวด้วยกันบ่อยครั้งอีกทั้งยังทราบด้วยนะครับว่าเพื่อนคนนี้ได้ปล่อยเงินกู้ด้วยนะครับที่ผ่านมาเคยเตือนเพื่อนแล้วบอกว่าให้เลิกทำแต่ก็ไม่ทราบว่าผู้ตายเนี่ยเลิกหรือยังและก็ยังไม่ทราบว่ามีการปล่อยกู้ให้กับใครบ้างและก็เป็นเงินจำนวนเท่าไหร่นะครับ
เป็นคนที่ไม่ค่อยจะเสวนากับใครมากมาย
อืม
แล้วเขาก็อยู่คนเดียวเขามาตลอด
อืม
40-50 ปีเนี่ย
เขาเคยมีปัญหาอะไรกับใครยังไงไหมพอรู้ไหม
ไม่มี
อืม
แต่ไอ้เรื่องเงินกู้เนี่ย ป้าก็เพียงแต่รู้บ้างแต่ว่าเขาจะไม่บอกจำนวน ใครบ้างเนี่ยเขาป้าจะไม่รู้คือป้าบอกว่า
อืม
เลิกก็ทิ้งเถอะเลิกทิ้งแกก็ไม่เชื่อเราไง
ก็คือหมายถึงว่าเขาปล่อยเงินกู้
หมายถึง นานแล้วแต่เขาก็เลิกมานานแล้ว
อืม เลิกมานานแล้ว
เลิกมานานแล้ว
ครับ
ขณะที่ญาติของผู้ตายให้ข้อมูลเบื้องต้นนะคะว่าติดใจในการเสียชีวิตแต่ไม่สะดวกในการให้สัมภาษณ์ออกสื่อขอปล่อยให้ตำรวจเนี่ยเขาทำหน้าที่ในการคลี่คลายคดีหรือว่าพิสูจน์ข้อเท็จจริงในเรื่องที่เกิดขึ้นค่ะขณะที่ผลการชันสูตรจากสถาบันนิติเวชโรงพยาบาลพระปกเกล้าเบื้องต้นพบว่าบริเวณช่วงอกแล้วก็ลำตัวของผู้เสียชีวิตซี่โครงหักทั้งสองข้าง แล้วก็มีบาดแผลที่ศีรษะ รวมไปถึงมีรอยฟกช้ำตามร่างกายหลายแห่งนอกจากนี้พอไปตรวจสอบอวัยวะภายในแพทย์ไม่พบน้ำในปอดนะคะนั่นหมายถึงว่าสาเหตุของการตายไม่ได้เกิดจากการจมน้ำค่ะ ส่วนปมเหตุของการฆาตกรรมในครั้งนี้เบื้องต้นทราบมาว่าก่อนหน้าที่เจม่วยจะเสียชีวิตได้แต่งตั้งทนายความเพื่อเตรียมฟ้องร้องกับลูกหนี้รายหนึ่งซึ่งที่ผ่านมาเคยยืมเงินไป30 ล้านบาทแต่เมื่อถึงเวลานัดหมายคืนเงินลูกหนี้รายนี้กลับเบี้ยวหนี้นะคะ ต่อมาพลตำรวจตรีพดุงศักดิ์รักษาสุขผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดจันทบุรีเดินทางไปยังสถานที่เกิดเหตุพร้อมกับเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานเจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนของภูธรจังหวัดแล้วก็ชุดสืบสวนสภ.มะขามเพื่อไปเก็บหลักฐานวัตถุพยานเพิ่มเติมนะคะหลังจากผลการชันสูตรร่างของผู้เสียชีวิตปรากฏออกมาว่าซี่โครงทั้งสองข้างเนี่ยหักหลายซี่เลยนะคะแล้วมีแผลที่ศีรษะรวมไปถึงรอยฟกช้ำตามร่างกายและไม่มีน้ำในปอดจึงเชื่อว่าเป็นการตายที่ผิดปกติไม่ใช่การจมน้ำอะค่ะเบื้องต้นตั้งไว้2ประเด็นก็คือฆาตกรรมแล้วก็อุบัติเหตุที่ผู้ตายอาจจะเดินตกขอบสระน้ำแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องขอเวลาในการสอบสวนก่อนนะคะ
นี่คุณผู้ชมครับคือถ้าดูหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์แล้วเนี่ยนะครับมันอาจจะไม่ใช่เรื่องของอุบัติเหตุนะครับ
ค่ะ
ขณะเดียวกันพบนะครับว่าบัญชีธนาคารของผู้ตายหลายบัญชีมีเงินเหลือแค่เพียงบัญชีละหลักพันบาทเท่านั้น มีข้อมูลสำคัญเบื้องต้นจากการสอบปากคำญาติๆนะครับทราบว่าผู้ตายเนี่ย ปล่อยเงินกู้เนี่ยให้ลูกหนี้จริงนะครับเพื่อเอาไปลงทุนทำธุรกิจสูงถึงกว่า30 ล้านเลยนะครับแล้วก็ถูกเบี้ยวหนี้เลยเตรียมทนายที่จะฟ้องร้องอยู่แล้วแต่ก็มาเสียชีวิตลงก่อนครับ
ก็ต้องมีผู้ได้รับผลประโยชน์จากการตายในครั้งนี้ ซึ่งจะต้องหาต่อไปว่า มันเป็นประเด็น
ท่านครับมีข้อมูลมาเหมือนกันว่าก่อนหน้านี้คือเหมือนมีคนยืมเงินของผู้ตายไปประมาณหลักประมาณ30 ล้านอะไรประมาณเนี้ยแล้วก็อยู่ในช่วงของการแต่งตั้งทนายความ
ฟ้องร้องกันอยู่
ที่จะเข้าไปฟ้องร้อง อันนี้ได้รับข้อมูลส่วนนี้จากญาติของผู้ตายมาบ้างไหมครับท่าน
อันนี้ก็ได้ยินมาเบื้องต้นนะครับ เดี๋ยวจะลงรายละเอียดอีกที
ญาติให้ข้อมูลเบื้องต้นยังไงบ้างประเด็นนี้
ก็ได้ประมาณเนี้ยที่
แบบนี้
ได้เท่านี้แต่ยังไม่ได้
ล่าสุดนะครับชุดสืบสวนระดมการออกหาเบาะแสนะครับโดยเรียกผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหมดทั้งคนสนิทคนงานมาพิมพ์ลายนิ้วมือทุกคนนะครับส่วนพฤติการที่ถูกเอาเซิร์ฟเวอร์วงจรปิดไปด้วยนั้นตำรวจมองนะครับว่าผู้ที่เข้ามาก่อเหตุค่อนข้างรอบคอบเตรียมการมามีความเป็นมืออาชีพครับ
ล่าสุดวันนี้นะคะเราก็ส่งผู้สื่อข่าวคือคุณอิทธิพัฒน์ปิลโรจน์ลงพื้นที่เลยค่ะไปพบกับตำรวจพิสูจน์หลักฐานซึ่งตอนนั้นเนี่ยเก็บหลักฐานเพิ่มเติมในขณะที่ชุดสืบสวนเร่งแกะรอยขยายผลจากคนใกล้ชิดที่เข้าออกบ้านของผู้ตาย ตัวของคุณชวลิตธนงพัฒนาเป็นเจ้าของโรงเจในพื้นที่ตำบลมะขามเดินทางมาที่ปั๊มน้ำมันหน้าบ้านของเจม่วยนะคะแล้วบอกว่าอ๋อกำลังจะไปงานศพแล้วนะคะคือไปงานศพเจม่วยนี่แหละคุณชวลิตเล่าให้นักข่าวฟังว่าเจอกับเจม่วยครั้งสุดท้ายเมื่อ
จ่ายค่าเช่า
4-5 มกราคมเพราะทุกต้นเดือนเนี่ยจะต้องมาจ่ายค่าเช่าที่ดินให้กับเจม่วยแล้วก็ทักทายกันตามปกติ คือปกติแล้วเนี่ยนะคะเจม่วยเนี่ยจะออกมาคนเดียวตลอดไม่เคยให้ใครเข้าไปในบ้าน จะออกมารับเงินหน้าประตูแล้วคนแถวนี้รู้ดีว่าแกเนี่ยเป็นคนมีฐานะตกใจมากนะคะกับการเสียชีวิตในครั้งนี้ค่ะ
ก็เวลาจ่ายตังค์แกก็ออกมาคนเดียว
พี่เคยเห็นใครอยู่กับแกในบ้าน
ไม่เห็นนะไม่เห็นแกก็ไม่ได้ไขประตูแกก็มารับตังค์
ไม่มี ไม่รับแขก
ไม่รู้เลยเพราะว่าแค่จ่ายตังค์อ่ะแป๊บเดียวอ่ะไม่ต้องไปไขประตูแกล็อกประตูหน้าบ้าน
อ๋อก็ล็อกเลยไม่เคยเรียกเข้าไปกินน้ำนั่งเล่นคุย
ต้องตะโกนเรียกอ่ะ บางทีผมก็ขับรถมาก็บีบแกบางทีก็ตะโกนเรียก แต่ป้าม่วยป้าม่วย
อ๋อ เกิดเหตุอย่างนี้รู้สึกตกใจไหมพี่
ก็งงเลยครับว่าเอ๊ะทำไมแกไปไวเนาะแต่ก็คนมีฐานะแล้วอยู่คนเดียวกันอันตรายเนาะ
อืม
ก็เราก็คิดว่ามันอันตรายแต่เขาก็บอกเขาก็
เออ
มีปืนมีอะไรของเขาเนาะ
เท่าที่เจอมา10 กว่าปีแกเป็นคนใส่ทองหยองใส่เครื่องเพชรี
ไม่ม แต่งตัวเก่าๆ
ไม่ได้อวดรวยมองเผินๆรู้ว่ารวยไหม
ไม่รู้ว่าถ้าคนไม่รู้จักไม่รู้ว่าเป็นป้าคนหนึ่ง
อ๋อแกไม่ได้เป็นคนอวดร่ำอวดรวยเลย
<laughs> มอง ไม่ อวดแกขี้เหนียวเครื่องผ้าเก่าๆกินก็ยังประหยัดดูท่าทางแกจ่ายค่าเช่า
คุณชวลิตบอกด้วยนะคะว่าแม้เจม่วยจะอายุเยอะแต่เป็นคนความจำดีพูดจารู้เรื่องค่ะส่วนครอบครัวตระกูลนี้ที่เคยมีคดีความเรื่องที่ดินเรื่องสมบัติกว่า 1,500 ไร่แล้วไปยิงกันในศาลจังหวัดเป็นคนละสายไม่มีความเกี่ยวข้องกันกับเจม่วยนะคะ คุณอิทธิพัฒน์เดินทางไปที่งานศพบรรยากาศเงียบเหงามากคุณผู้ชมเจอกับคนที่เฝ้าในงานบอกว่าเป็นญาติกันกับเจ๊ม่วยนี่แหละแต่ไม่ได้ติดต่อพูดคุยกันนาน30 ปีเลยนะคะเพราะก่อนหน้านี้ไม่ค่อยได้ไปมาหาสู่แต่เวลานี้เจ๊ม่วยไม่มีใครก็เลยมาช่วยดูแลเรื่องการจัดการงานศพอย่างเมื่อคืนก็มีญาติมาร่วมงานแค่10 คนช่วงเย็นที่ผ่านมาญาติรายนี้ก็ชวนนักข่าวไปเป็นเพื่อนเพราะกลัวบอกว่าจะไปลาข้าวแล้วก็เคาะลงบอกว่าเจ๊ม่วยหนูมาลานะ
ไม่ใช่เรื่อง
อันนี้ข้าวนะนักข่าวก็เลยบอกว่า ให้เจ๊ม่วยด้วยให้ตามจับตัวคนฆ่าเจ๊ให้ได้หมายถึงว่าคุณอิทธิพัฒน์ก็เหมือนกับไปขอ
คือตอนเขาอยู่
ถ้าวิญญาณเจ๊ม่วยมีจริงอะไรอย่างเงี้ยดนจิตดนใจหรือว่าให้ตำรวจเขาไปหาหลักฐานให้ตามจับตัวให้ได้นะ ญาติก็บอกว่าเชื่อว่าเดี๋ยวตำรวจก็น่าจะจับตัวคนร้ายได้ละค่ะ
แต่ โรงพยาบาลได้ไงพี่ก็
อ๋อก็เลยลาออก
มันไม่ใช่เวรกรรมของพี่เนาะ
อา
ก็ใครทำก็รับไป
อืมหมายถึงคนที่ทำ คนที่เขาฆ่า
คนที่ทำก็รับไป
อ๋อคน
เขาก็เคลียร์กันเองเขาว่าให้เขาจับได้อะไรแต่พี่เฉยๆพี่ไม่รู้ว่าไม่ใช่เรื่องของพี่ด้วยไง
อืมแต่เราก็มาช่วยงานเขา
ช่วย
แต่ก็ถือว่าเป็นญาติไหมอะ เป็น
ไป
อืม คือตอนเขาอยู่เราก็ไม่เคยมาอยู่กับเขา
ไม่เคย
อืมขอโทษจ้ะมีปัญหาอะไรกันในช่วงที่เขาอยู่หรือว่า
ไม่ถึงพี่
จ้ะ
ตอนนั้นพี่เป็นเสมียนปั๊มน้ำมันแต่พอมาสอบโรงพยาบาลได้ไงพี่ก็
อ๋อ อ๋อก็เลยลาออก
ออกจากเข้ามาไปอยู่โรงพยาบาลไงพี่ไปรับราชการ
อ๋อ ครับ
อยู่นี้ก็เป็นลูกจ้างเขางี้ไง
ครับ
แต่เขาไม่ได้ไม่มีอะไร
เออแต่พอเขานั่นเราก็มาช่วยเขา
ไม่มีอะไร ดูแลเขาเขาไม่มีใครเลยนะเนี่ย
ครับ อ๋อครับเพราะว่าคนเสียชีวิตไม่มีใคร
เขาไม่มีใครเลย
โอเค
สงสารเขา
ครับ
แหล่งข่าวรายหนึ่งเปิดเผยกับคุณอิทธิพัฒน์ระบุว่าตระกูลโกศลานันท์เป็นตระกูลดังนะคะญาติพี่น้องเนี่ยร่ำรวยมีสถานะทางสังคมแต่ต่างคนต่างอยู่นะคะที่ผ่านมาเจมั่วอยู่ตัวคนเดียวก่อนหน้านี้ก็ตัดญาติกันกับน้องสาวเพราะเรื่องยืมเงินกันนี่แหละแต่ทราบว่าคนที่เจมั่วให้ยืมเงินกลับไม่ใช่ญาตินะคะแล้วก็ยังให้ยืมเป็นจำนวนมากคาดว่าเจมั่วมีทรัพย์สินประมาณ70กว่าล้านบาทมากกว่าที่เป็นข่าวเพราะเจ๊ม่วยเนี่ยมีที่ดินเท่าไหร่ก็เอาไปจำนองหมดเหมือนถูกหลอกอะคุณผู้ชมถูกกล่อมแล้วก็เอาเงินไปให้เขากู้ยืมหมดเพื่อจะเก็บดอกเป็นรายเดือนจากนั้นช่วงประมาณ 16 นาฬิกาค่ะตำรวจพิสูจน์หลักฐานก็เข้าไปตรวจสอบบ้านหลังหนึ่งกลางสวนผลไม้ในอำเภอมะขามจังหวัดจันทบุรีห่างจากจุดเกิดเหตุ 20 กิโลเมตรบ้านหลังนี้ถูกระบุว่าเป็นบ้านของผู้ชายคนหนึ่งกองพิสูจน์หลักฐานไปตรวจสอบหารายนิ้วมือแล้วก็ควบคุมตัวในกฤษอายุ 41 ปีซึ่งเป็นผู้ต้องสงสัยไปสอบปากคำแล้วก็ยึดของกลางรถยนต์ขนสินค้าของผู้ต้องสงสัยไปด้วยนะคะจากนั้นนายไกลสอนพ่อของผู้ต้องสงสัยเล่าให้นักข่าวฟังบอกว่าลูกชายเนี่ยเป็นเซลล์ขายของมากว่า 10 ปีละไม่รู้ว่าไปเกี่ยวข้องอะไรกับคดีนี้เหมือนกันแต่จากการถามลูกชายก็เล่าว่าไม่รู้เรื่องกับการก่อเหตุนะแต่เพื่อนโทรมาให้ไปรับแล้วบอกว่าเจ๊ปุ้ยนี่มีตัวละครใหม่เพิ่มมานะคุณผู้ชมนะจำเจ๊ปุ้ยไว้นะ เจ๊ปุ้ยเนี่ยให้ไปช่วยทวงหนี้แล้วก็ทวงเงินแต่ก็ไม่รู้ว่าลูกชายเกี่ยวข้องกับคดีนี้อย่างไรค่ะ
เห็นลูกชายเคยพูดอยู่ทีมาประมาณตั้งอาทิตย์ที่แล้วว่า
ว่า
เจ๊ปุ้ยเนี่ย มาบอกว่าให้พาไปทวงหนี้ที
ทวงใคร
ไปทวงใครผมก็ไม่รู้เขาว่าไปทวงหนี้
มุ้ยหรือปุ้ย
ไม่คนที่ว่ามาให้ไปทวงหนี้เนี่ยชื่อปุ้ย แต่ประมวยอะไรนี่ผมไม่รู้ครับ
แต่ไม่รู้แต่มีการชักชวนลูกลุงเนี่ยไปทวงหนี้ใครบางคน
ใช่
ซึ่งจะไปเกี่ยวพันกับเหตุที่เขาตาย หรือเปล่าก็ไม่รู้
ไม่รู้ผมไม่รู้ครับอย่างงี้ไม่รู้
ได้คุยกับลูกว่าไง
คุยกับลูกเมื่อกี้เขาก็บอกว่าไม่รู้เพราะพ่อให้หนูไปหนู
นึกว่าไง
เพราะว่าเขาไปเขาเสร็จแล้วเขาทำงานกันเสร็จแล้วแต่แล้วหนูไปทีหลัง เขาให้ไปรับ ผู้หญิงนี่นะ
อ๋อไปรับตัว
ให้ไปรับตัว
รับตรงไหน
ไม่รู้ไปรับที่ไหนผมก็ไม่รู้
อืม
แต่ตำรวจรู้แน่เพราะมันต้องมีกล้องวงจรปิด
หลังจากนั้นนะคะนักข่าวของเราก็ไปคุยกับเจ้าของบ้านอีกรอบครั้งนี้คุณพ่อบอกว่าจริงๆแล้วเจ๊ปุ้ยเนี่ยคือญาติของตนเองนี่แหละค่ะแล้วเจ๊ปุ้ยไปกู้เงินกับเจ๊ม่วยคนตายแต่ไม่รู้จำนวนนอกจากนี้เจ๊ปุ้ยยังถือกุญแจเข้าออกบ้านเจ๊ม่วยได้เพียงคนเดียว เจ๊ปุ้ยให้ลูกชายไปรับซึ่งลูกชายเล่าว่าพอไปถึงบ้านก็เห็นเจ๊ม่วยนอนแน่นิ่งไปแล้วค่ะ
ปุ้ยก็คือเป็นญาติกับคุณลุง
เป็นใช่เป็นญาติกับ สื่อกิจเนี่ยเป็นลูกพี่ลูกน้องกัน
แล้วเขาก็ รู้จักกับเจ๊ม้วยด้วยเจ๊ปุ้ยเนี่ย
มันเขา เห็นผมถามตำรวจว่าเขากู้ยืมเงินกันนะเจ๊ม่วยกับคือชื่อปุ้ยเนี่ย
อ๋อ เขากู้ยืมเงินกัน
เขากู้ยืมเงินกัน
อ่า อืม
มีแต่ลูกชายผมบอกอาทิตย์ที่แล้วว่าพ่อเจ๊ปุ้ยเขามาโทรมาให้หนูไปช่วยทวงเงินหน่อยไปช่วยพาไปเก็บเงินบ้าง
อืม อืม
ปล่อยเงินอะไรเงี้ย
ครับอ๋อ
นั่นก็ไม่รู้
แล้วเขาเข้าบ้านเข้าออกบ้านเจ๊ม้วยได้คนเดียว
เขาก็เห็นตำรวจ <laughs> บอกว่าเปิดประตูเข้าบ้านได้อะ
คนเดียวมีกุญแจ
มีคนเดียวเขามีกุญแจ
อ๋อ
บ้านแล้วเขาตายยังไงครับไม่เป็นไง
ตายอยู่ในบ่อน้ำถูกซี่โครงหักสองข้างแล้วก็จมอยู่ในบ่อน้ำข้างหลัง หลังบ้านเขาก็คือบ้านเขาจะอยู่ติดถนนแล้วก็ ข้างหลังก็เป็นสวนผลไม้แต่ว่าบ้านเขาก็เป็นบ้านเก่าๆแหละก็เปิดประตูผมเข้าใจละโอเค
ครับ แต่ผมถามลูกชายต่อหน้าตำรวจเมื่อกี้ผมถามว่า ลูกชายผมบอกว่า พ่อที่หนูไปน่ะ บอกว่าน่าจะเป็นเจ้าของบ้านเจ๊มวยเนี่ย นิ่งอยู่แล้วเห็นนอนอยู่แล้ว
อืม
ที่เขาเข้าไปนะ
อืม
ลูกชายผมไปบอกว่านอนอยู่แล้ว
เห็นใครนอนเห็นคนที่ตาย
เนี่ยที่ว่าเจ้าของบ้านนี่นะ
นอนนิ่งแล้ว
มันนอนอยู่แล้วนอนนิ่งแล้วไม่เห็นกระดิกอะไรตรงไหน
อืม
พูดอย่างเงี้ย
มีรายงานนะคะว่าตอนนี้ตำรวจควบคุมตัวผู้ต้องสงสัยไปสอบปากคำในเซฟเฮาส์แห่งหนึ่งเพื่อขยายผลถึงผู้ร่วมลงมือก่อเหตุทั้งหมดแล้วค่ะ
หลังจากนั้นนักข่าวของเราไปต่อนะครับไปพูดคุยกับแหล่งข่าวคนสำคัญชื่อว่าเจโบครับเคยทำงานอยู่ที่บ้านของเจม่วยเมื่อ10 กว่าปีก่อนเจโบบอกนะครับว่าหลังจากเลิกทำปั๊มน้ำมันก็กลับมาอยู่ที่บ้านหลังจากนั้นก็ไม่ได้ค่อยไปมาหาสู่กันนานๆถึงจะเจอกันทีไปหาครั้งล่าสุดเมื่อวันที่13 มกราคมที่ผ่านมาคือตั้งใจเหมือนกันนะว่าจะไปขอกู้เงินเจ๊เขาเนี่ยนะ 20,000 แต่เจ๊ม่วยบอกว่าไม่มีเงินแล้วก็เลยไม่ได้ให้ยืมหลังจากนั้น 16 มกราคมเจ๊ม่วยก็โทรศัพท์มาหาว่าได้คนตัดหญ้าแล้วไม่ต้องให้คนเข้าไปแล้วจากนั้นก็มารู้ข่าวว่าเสียชีวิตครับ
จะเข้ามาตั้งเป็น10 กว่าปีแล้ว
ครับ
เนี่ย ก็ก่อนนี้ก็ไปทำงานอยู่เขาเองทำสวนเติมน้ำมันทำความสะอาดบ้านเข้าห้องออกในของแกได้หมดอ่ะ แต่ช่วงหลังเนี่ยมันทิ้งระยะไปนานเป็นหลาย เป็นเยอะแล้วนะไปคุยกับแกเมื่อวันที่13นี่เอง บอกว่าจะไปยืมเงินเขา
ยืมเงินที่พึ่งแล้ว
ไม่มีเลยนึกได้เจ๊หมวยก็มีตังค์หรือเปล่าวะไปยืมตังค์เจ๊หมวยจาก20,000ไม่ได้ไปยืมก็ไปขอกู้เขาพูดกับเขาพี่บอกเจ๊หมวยกู้เงิน20,000เนี่ยเขาบอกเขาไม่มีตกใจว่ะเนี่ยเดี๋ยวจะเขาคงเมื่อไรไม่รู้ว่าจะไปซบเขาเนี่ย บ้านเขาอ่ะกว่าจะถึงตัวเขาอ่ะ ตั้งกี่ล็อกอ่ะ
อ๋อล็อกหลาย
ประตูหน้าบ้าน1ชั้นอันนั้น2อันนั้น3ขึ้นไปนั่น4นั่น5 6ประตูถึงจะถึงตัวเขานะ
ถึงจะถึงบ้านที่นอน
ถึงที่นอนเขานะไม่ใช่เข้าง่ายๆนะจะบอกให้แต่มันมีหน้าต่างนี่นอกจากเอาของปีนไปแล้วแงะหน้าต่างเนี่ยถึงตัวเขาเลยแต่นี่มันคงจะไม่เอาอะไรไปตั้งถึงแงะเขาหรอกเข้าอะไรนี่
ประตูบ้านคน6ชั้นคุณผู้ชมครับกว่าจะถึงตัวของเจม่วยเนี่ยนะครับโอ้โหไม่ธรรมดานะครับสำหรับบ้านหลังนี้ เจโบ้เนี่ยตั้งข้อสังเกตนะครับว่ากว่าจะเข้าถึงตัวเจม่วยไม่ใช่เรื่องง่ายๆเพราะต้องมีกุญแจเนี่ยประมาณ 6-7 ชั้นประตูเหล็กประตูไม้ถ้าคนไม่คุ้นเคยจริงคงเข้าไม่ถึงตัวแกแน่นอนนะครับเจม่วยเป็นคนขี้เหนียวไม่ใช่ว่าใครเนี่ยจะมาหลอกเอาเงินง่ายๆนะแล้วก็เป็นคนที่ชอบวางเงินเรี่ยราดวางแล้วก็มักจะลืมด้วยนะครับสมัยอยู่กับแกเนี่ยเจอบ่อยลืมทีเนี่ยนะครับวางเงินทิ้งไว้เนี่ยทีละ 50,000 ส่วนคนที่จะกู้ยืมเงินจะต้องทำสัญญาเป็นเอกสารทุกคนนะครับเจ๊จับเซ็นหมดนะครับแล้วก็จะเอาเอกสารสัญญาเก็บไว้ในตู้เซฟด้วยในห้องพระอย่างดียังดีนะอันนี้ตั้งข้อสังเกตที่คนร้ายไม่เผาบ้านไม่เช่นนั้นอาจจะไม่เหลือหลักฐานอะไรเลยครับ
ขณะที่ 17 นาฬิกาที่ผ่านมานะคะคุณผู้ชมชุดสืบสวนจากสำนักงานตำรวจภูธรจังหวัดจันทบุรีร่วมกับชุดสืบสวนตำรวจภูธรมะขามนำตัวผู้ต้องสงสัยเป็นชายก็คือนายกฤษค่ะอายุ
คนอ่ะน้อง
41 ปี
น้องน้อง
สวมแว่นสวมแมส
น้อง ทำกันกี่คนอ่ะ
สวมเสื้อโปโลสีน้ำเงิน
น้องเกี่ยวข้องเป็นอะไรกันอ่ะ
สวมเสื้อคลุมแขนยาวทับแล้วก็สูงประมาณ 163 เซนติเมตรนะคะ หลังจากที่มีการคุมตัวลงจากรถตู้ก็รีบพาตัวเข้าห้องสอบสวนทันทีเนื่องจากว่ามีผู้สื่อข่าวรออยู่เป็นจำนวนมากให้คุณผู้ชมดูบรรยากาศช่วงนั้นค่ะ
น้องทำกันกี่คนอ่ะน้อง น้อง น้องน้องน้องทำกันกี่คนอ่ะ น้องเกี่ยวข้องเป็นอะไรกันอ่ะ น้อง น้อง
ขณะเดียวกันนะคะเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานก็เก็บลายนิ้วมือจากรถจักรยานยนต์ยี่ห้อยามาฮ่าฟีราโนสีดำป้ายทะเบียนจันทบุรีซึ่งตรวจยึดมาแล้วคาดว่าจะเป็นรถที่ผู้ก่อเหตุนำไปใช้ในการก่อเหตุเบื้องต้นคาดว่าผู้ร่วมขบวนการมีไม่ต่ำกว่า4คนนะคะ แล้วตำรวจพุ่งเป้าประเด็นเรื่องของเงินเป็นหลักค่ะ
ครับ
คดีนี้คดีใหญ่นะคุณผู้ชมนะเดี๋ยวมีความคืบหน้าเรารายงานให้ได้ทราบกันอย่างแน่นอน